ฝ่าข้าวเราชาววัฒโนไทย ทุกรุ่นทุกวัยพร้อมใจสมานฉันท์ รวมสามัคคีไมตรีมีต่อกัน เคยรวมชั้นรวมสถานการศึกษา รวมครูและอาจารย์ประสานวิทย์ รวมจิตอารีและมีเมตตา พุทธิจริยา ภาราอัตวิชา การศึกษามาดังเดิมเพิ่มทวี สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝ่าข้าวศักดิ์ศรีแห่งล้านนา จงวัฒนาสถาพรช่วยฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน สีฟ้าสดใสวิไลดูเด่น ขาวบริสุทธิ์สะอาดเป็นศักดิ์ศรี ดังดวงใจ ของเราเราน้องพี่ วัฒโนไทยแห่งเรานี้เนิ่นนานมา ฝ่าข้าวศักดิ์ศรีแห่งล้านนา จงวัฒนาสถาพรช่วยฟ้า เกียรติวัฒโนไทยเราควรเทิดไว้ ให้ดำรงคงอยู่อย่างยืนนาน
มีความสุขความเจริญ และความสำเร็จสมประสงค์จงทั่วกัน
มีการ ฟ้อนมีวงดุริยางค์นำวงดุริยางค์ของเราเป็นวงดุริยางค์ที่เราได้ไปแข่งขัน ชิงแชมป์โลกที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง แปด สิงหาคมแล้วได้เหรียญทองถึงสอง สองเหรียญนะคะวันนี้ก็จะนำ รางวัลอันทรงเกียรติพร้อมทั้งขบวนล้านนาขบวน ต่างๆของของคุณครูของนักเรียนนำเข้ามา มาถึงโรงเรียนก็จะมีการอัญเชิญรางวัล ขึ้นไปวางไว้หน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านธานินทร์สุภาแสนท่านได้มาเป็นประธานท่านก็กรุณาได้มาอย่างที่ท่านให้เกียรติโรงเรียนเสมอมาแล้วเป็นตัวแทนของแขกผู้มีเกียรติกล่าวแสดงความยินดีถวายพานพุ่มแด่อนุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสวรินทร์มอบดอกไม้แสดงความยินดีแล้วก็มีการรำถวายก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ